สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นแต่ละรอบพี่น้องก็คือสูตรวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะพี่น้องคะถ้าใครไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นใจก็หาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันและคู่ตัวเด่นนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคน ไปดูวันที่สามก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทำไมถึงให้ดูวันที่สามนะคะเผื่อ เอฟ ซี ไม่อยากตามนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากรับชมนะคะ ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ช่วงนี้ประมาณนาถึงสองนาทีเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่หนึ่งนาทีถึงสองนาที ถ้าไม่อยากรับชมก็เลื่อนได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ว่ากันนะคะ ถ้าใครรำคาญเนาะค่ะเนาะเด่นรอบเช้าให้สองและหนึ่งนะคะ มาสี่แปดห้าแปดสองวันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะแปดสองสองแปดรอบบ่ายให้เก้าและแปดมาศูนย์สี่สามสองสี่นะคะ ทุกคนเสียดายนะพี่น้อง คู่สองสี่สี่สองมาเก้ารอบบ่ายนะคะ ทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเสียดายบ่จ้า พี่น้องมาเบิ้งเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนสี่กับเก้าเข้าไหมรอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายสี่มาสองเด้งค่ะทุกคน วันนี้มาแปดสองสองแปดรอบเช้าเนาะค่ะ ไปรุ่นต่อวันที่สี่ค่ะพี่น้องเมื่อนี้กะขอให้สุกๆมันๆคือเก่าเด้อจ้าเด้อวันที่สี่นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่หกและห้าเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะหกสองหกหนึ่งหกแปดหกสี่หกเจ็ดหกศูนย์ห้าหก ห้าห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าแปด เด่นรอบบ่ายค่ะอยู่ที่สองและหนึ่ง มาดูความน่าจะเป็นค่ะสองหก สองห้า สองศูนย์ สองสี่ สองสาม สองหนึ่งค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งแปดค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหกห้าสองหนึ่ง หกสองหกหนึ่งห้าหกห้าสองห้าหนึ่ง สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองหกสองห้าสองหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหกหนึ่งห้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน เรามาดูนะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่แยกกับเด่นประจำวันให้ทุกคนได้รับชมนะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน รอบละสองคู่สามคู่สองคู่เนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะทุกท่านค่ะห้ากับศูนย์นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็น หกห้าหกศูนย์ติดคู่ตัวเด่นหกห้าห้าหก ห้าค่ะห้าห้าห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน สองกับหนึ่งรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นสองห้าสองศูนย์ติดคู่ตัวเด่นสองห้าห้าสอง หนึ่งค่ะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่จ้า มักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดจ้า ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า